สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับผมจิตรเกษมงามนิน อาจารย์หลังกลับมาพบกันในคลิปนี้นะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องวัคซีนเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกก็คือเทคโนโลยี mRNA หรือ Messenger อาร์ เอ็น เอ นะครับ ซึ่ง มีสองยี่ห้อที่โด่งดังจริงๆมีหลายยี่ห้อนะแต่ว่ามีสองยี่ห้อ วัคซีนสองยี่ห้อที่โด่งดังมากซึ่งใช้เทคโนโลยี mRNA ก็คือ บริษัท Pfizer BioNTech นะครับกับบริษัท Moderna นะฮะ เป็นสองยักษ์ใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ตัวนี้นะครับ เรามา รื้อฟื้นกันนิดนึงนะฮะว่าเทคโนโลยี mRNA คืออะไรนะครับก็คือเป็นวัคซีนที่ ผู้ผลิตเนี่ยเขา เอารหัสโปรตีนนะฮะเอาเอาตัวอัตลักษณ์ของโปรตีนที่เป็นหนามแหลมๆของ ตัวโคโรนาไวรัสเนี่ยฮะมันจะมีมงกุฎหนามแหลมๆอยู่ซึ่งเป็นจุดเด่นมากเลยนะฮะ เขาเอาแค่รหัสนะฮะเขาไม่ได้เอาโปรตีนมงกุฎไอตัวมงกุฎโปรตีนเนี่ยมามาจากโคโรนาไวรัสเอาแค่ รหัสพันธุกรรมเอง นะครับแล้วก็สร้างโปรตีนเลียนแบบขึ้นมาใหม่ นะให้มีหนามมงกุฎแหลมๆแบบนั้นนะครับแล้วก็เอาใส่ไปในห่อ ห่อโปรตีนนะฮะเป็นเขาเรียกว่าโปรตีนแรปนะฮะห่ออย่างดีเลย นะฮะแล้วก็บรรจุอยู่ในขวดวัคซีนนะครับแค่นี้เอง คือการผลิตวัคซีนเนี่ยเขาไม่ต้องไป ไปเอาเชื้อโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า มาเพาะเชื้อทำให้เชื้ออ่อนทำให้เชื้อตาย นะฮะแล้วก็ผ่านกระบวนการทำให้สะอาดแล้วก็บรรจุลงขวดแล้วก็นำไปฉีดให้ กับ ผู้รับวัคซีนก็คือพวกเราไม่เลยนะเขา อ่านรหัสพันธุกรรม นะฮะซึ่งรหัสพันธุกรรมนี้มาจากไหนก็มาจากตอนที่ ปลายปี สองพันสิบเก้า นะฮะที่เกิดไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดที่อู่ฮั่นที่ประเทศจีนนะฮะประมาณสักเดือน กันยายนเอ้ยไม่ใช่เดือนธันวาคมนะฮะโอ้ปลายปีเลยก่อนขึ้นปีใหม่เนี่ยเกิดการระบาด ในลักษณะของ โรคไอ้ นิวโมเนียนะฮะนิวโมเนียแบบไม่ทราบสาเหตุนะที่อู่ฮั่นประเทศจีนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสิบวันทางการ แพทย์จีนเนี่ยก็ได้โพสต์ ขึ้นในระบบนะพวกหมอก็จะมี ระบบ alarm นะฮะว่าเออเจอ ไวรัสตัวใหม่ซึ่งก่อให้เกิดโรคระบาดที่อู่ฮั่นนะฮะในวันที่สิบมกราคมปีสองพันยี่สิบนะฮะปีที่แล้ว นะโพสต์ตัว รหัสพันธุกรรมของโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นบริษัท Pfizer BioNTech กับ Moderna เนี่ยซึ่งเขาอยู่ที่อเมริกา พอได้รับ post alert นั้นก็เขาก็เอารหัสพันธุกรรมนั้นมานะว่าอัตลักษณ์ของมันคือ ไอ้ยอดหนามแหลมๆมงกุฎแหลมๆของโคโรนาไวรัสก็ ใช้วัคซีนใช้โปรตีนนะฮะสร้างจำลองขึ้นมาใหม่เลย จำลองไอ้ตัวหนามแหลมๆเนี่ยนะฮะเยอะในปริมาณที่เยอะพอสมควรเลยละแล้วก็บัน แล้วก็เอาห่อไว้ใน ในในก้อนโปรตีนนะครับแล้วก็บรรจุขวดเป็น วัคซีน ไฟเซอร์กับโมเดอร์นานั่นเองนะครับ หลังจากที่เอาวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นาฉีดเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ย ไอตัว ห่อ โปรตีนที่เก็บตัว อัตลักษณ์ของโคโรนาไวรัสในมงกุฎหนามแหลมเนี่ย มันก็จะลอยล่องลอยเข้าไปในร่างกายเราแล้วก็ เซลล์ของร่างกายเราเนี่ยมันก็มี กลไกอะไรบางอย่างที่มาฮุบนะฮะมาฮุบไอ้ตัวก้อนโปรตีนนี้เข้าไปในเซลล์ แต่ว่าไม่เข้าไปในนิวเคลียสนะฮะนิวเคลียสของเราที่เซลล์ที่ ที่เซลล์ของเราที่ส่วนที่ใช้เก็บ ดี เอ็น เอ จีนเก็บรหัสพันธุกรรมของเราเนี่ยอยู่ในนิวเคลียสนะไม่ได้เข้าไปในนั้นแต่เข้าไปใน ในในเซลล์เฉยๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเซลล์ของร่างกายเราก็จะเหมือนกับฮุบขนมฮะ <laughs> เหมือนกับฮุบขนมซึ่งเป็นข้างในนั้นก็เป็นโปรตีนที่เป็นยอดมงกุฎแหลมๆของโคโรนาไวรัสเนี่ยพอฮุบเสร็จปุ๊บ ก็คงอร่อยมั้งนะฮะเกิดปฏิกิริยาทางเคมี นะครับสุดท้ายไอ้เซลล์ที่เซลล์ที่ฮุบ ไอ้ก้อนโปรตีนนี้เข้าไปเนี่ย ก็กลายเป็น ตัวเองเซลล์ของเราเองนะฮะ มีหนามแหลมๆเหมือนโคโรนาไวรัสโผล่ขึ้นมาให้ฟังนะครับแล้วก็ แล้วก็ เซลล์อื่นๆด้วยนะครับก็กลายเป็น ไอ้เซลล์ของเราเนี่ยกลายเป็น กลายเป็นถูกหลอกให้ฮุบเหยื่อไอ้ตัวมงกุฎของโคโรนาไวรัสเข้าไปแล้วก็ตัวเองก็กลายเป็นเซลล์ของเราเองที่มียอดหนามแหลมๆเหมือนโคโรนาไวรัสนะฮะก็ทำให้ เขาเรียกว่าไอ้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยก็เกิดการ alert นะฮะกดไซเรนกันใหญ่เลยเฮ้ยมีเซลล์หนึ่ง นะฮะมีมงกุฎ หนามแหลมๆนะฮะต้องจัดการเข้ามาจัดการลุมสกรัมซึ่ง การลุมสกรัมก็ เอาอยู่หมดนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้เซลล์ตัวนั้นมันไม่ใช่ไวรัสนะฮะมันเป็นเซลล์ของเรานี่แหละแต่ถูกหลอกให้เป็นไวรัสนะครับแล้วก็ เซลล์อื่นๆของร่างกายระบบภูมิคุ้มกัน immunity ของร่างกายเนี่ยก็สร้างสารเข้ามา มาเข้ามาทำลายนะครับแล้วก็บันทึกประวัติไว้ว่านี่นะ ถ้าแบบนี้เข้ามาอีกก็คือ มันคือสิ่งแปลกปลอมซึ่งร่างกายจะต้องจัดการนะครับไอ้ตัวเทคโนโลยีเนี้ย มันสุดยอดตรงนี้แหละ นะตรงที่ เอ่อเราอยากจะให้ร่างกายเราเนี่ย เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า response นะฮะ ตอบโต้ยังไงนะฮะ ตอบโต้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม ตอบโต้ว่าเป็น เอ่อ อยากจะให้ ให้ ให้ร่างกายเนี่ย เซลล์ของร่างกายเราจะไปทำอะไรกับไอ้ตัว เอ่อ ตัวอย่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ก็จะใช้วิธีโปรแกรมนะฮะ ก็คือว่าไอ้ตัวก้อนโปรตีนที่เก็บอัตลักษณ์รหัสพันธุกรรม เอ่อ เก็บอัตลักษณ์ เก็บยอดมงกุฎแหลมอะไรต่างๆเนี่ยของสิ่งแปลกปลอมที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ อยากจะให้ทำลายอะไรให้ ให้ร่างกายเนี่ยเรียนรู้อะไร นะฮะ ป้องกันอะไร ก็ใส่ สร้างโปรตีนใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของการโปรแกรมนะฮะ เพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ ที่เขาเรียกว่า เราสามารถที่จะส่งข่าวสารไปบอกร่างกายเซลล์ในร่างกายเราว่าอะไร ที่เราจะต้อง ทำลาย อะไรคือสิ่งแปลกปลอมนะฮะ ส่งข่าวสารไปบอกเซลล์ในร่างกายได้เลยผ่านไอ้ตัวก้อนโปรตีนตัวเนี้ยนะฮะ ก็คือ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยอะไรก้อนโปรตีนนี้มันทำจากอะไรข้างในมีสารอะไรบ้าง ผมไปอ่านดูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความลับทางการค้านะฮะ เป็น มันคือความลับทางเทคโนโลยี ของ ไฟเซอร์ กับ โมเดอร์นา นะครับ ว่าไอ้ก้อนโปรตีนเนี่ยมันประกอบด้วยสสารอะไรมันถึง เอ่อ สามารถที่จะนำไอ้ตัวก้อนมงกุฎตัวเนี้ย ยอดหนามแหลมของโคโรนาไวรัสเนี่ยไปส่งให้กับถึงให้ให้ถึงกับเซลล์ในร่างกายของเราได้นะฮะ แล้วก็เซลล์ในร่างกายเราก็ ก็ ก็ สาม รับเข้าไปแล้วก็สามารถสร้างยอดหนามแหลมๆบนหัวตัวเองนะฮะ ก็ทำให้ เอ่อเหมือนกับไปย้อมผมมานะฮะ ไอ้ ไอ้ระบบคุมภูมิคุ้มกันของร่างกายก็เลย alert กันใหญ่นะ แล้วก็ทำลาย แล้วก็ทำลายได้ครั้งหนึ่งก็ ก็ทำลายไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซลล์เราเองเนี่ย มันไม่ใช่ไวรัสจริง แล้วมันไม่แตกตัวนะครับ ไอ้ตัว ไอ้ตัว ไอ้โปรตีนก้อนโปรตีนที่เก็บหนามแหลมๆของโคโรนาไวรัสเนี่ยนะฮะ มันก็ มันเข้าไปเพื่อเป็น ข่าวสารที่จะบอก กับ เซลล์ในร่างกายระบบภูมิคุ้มกันเฉยๆนะฮะ มันก็จะสลายตัวไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไอ้ตัว เซลล์ของเราเนี่ยพอรับ ไอ้ตัวโปรตีนหนามแหลมๆของโคโรนาไวรัสเลียนแบบโคโรนาไวรัสเข้าไปได้แล้วเนี่ย มันก็จะ สร้าง เขาเรียกว่าสร้างตัวเองนะฮะ ให้เป็นเซลล์ที่เป็น หนามแหลมๆคือมีมงกุฎอ่ะเป็นเซลล์ร่างกายเราแต่ดันมีไอ้ไอ้ยอดมงกุฎ แหลมๆของโคโรนาไวรัสอยู่นะครับ ก็เขาบอกว่าปริมาณการสร้างเซลล์ของเราให้มียอดมงกุฎโคโรนาไวรัสเพื่อเลียนแบบว่าตัวเองเป็นไวรัสเนี่ยนะ จะสูงสุดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ งั้นงั้นคนที่ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเขาถึงมีอาการแพ้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า ร่างกายมันถูก alert เลยว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับแล้วก็ปริมาณสูงสุดของเซลล์ของเราที่มียอดมงกุฎหนามแหลมเนี่ยก็คือ จะสูงสุดตอนที่ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงหลังจากฉีดนะครับ แล้วก็ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะเริ่มเคลียร์ย่อยสลายตัวเองนะหรือถูก เสื่อมไปหรือถูกเซลล์ถูกไอ้ระบบภูมิคุ้มกัน ของร่างกายเนี่ยทำลาย ไปจนหมดสิ้นภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาที่ทำไม เวลาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเราถึงมีอาการแพ้ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับการ ผู้ที่รับวัคซีนแบบ mRNA นะครับ วันนี้ก็ใช้เวลามาเยอะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยกันเรื่องประวัติความเป็นมาของตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะฮะว่า มี professor ผู้หญิง แคทเธอรีน กาลิโกเนี่ยนะฮะเป็นชาวฮังการีน แล้วก็ทำงานอยู่ในเยอรมันนะฮะ ค้นพบวิธีนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่า ก็พยายามที่จะพัฒนาเธอเธอรู้ว่าอันนี้คือเทคโนโลยีใหม่ของโลกเลย พยายามที่จะหาทุนหาบริษัทมาเป็น มาอยู่เบื้องหลังเพื่อที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับจนสุดท้ายก็เกิดโรคระบาด pandemic โควิด สิบเก้า ขึ้นและในที่สุดก็มีคนเห็นคุณค่าแล้วก็มาเอาเทคโนโลยีนี้ไปต่อยอดเพื่อใช้ผลิตวัคซีน ที่มาช่วยคนทั่วโลกอย่างในปัจจุบันแล้วครับคนไทยก็ชอบอยากได้มากนะไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับ งั้นคลิปหน้าเดี๋ยวมาคุยกันถึงเบื้องหลัง ของความเป็นมาของเทคโนโลยีนี้ที่ Professor แคทเธอรีน โกริโก กาลิโก ค้นพบนะว่าเป็นอย่างไร นะครับคลิปนี้ขอสวัสดีลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ